วันสนั่นจอวันนี้มารีมาเจอแฟนคลับเยอะมากลูก
ค่ะ ใช่วันนี้ก็มาโปรโมทละครนะคะละครเรื่อง Lady บานฉ่ำนะคะก็สนุกแน่นอนอยากให้ทุกคนติดตามชมนะคะ
ออกอากาศวันไหนคะ
ออกอากาศวันที่3นี้แล้วนะคะเวลา 20:15 นะคะ
ตื่นเต้นแค่ไหน
ตื่นเต้นมากคือเป็นละครที่สนุกครบรสจริงๆนะคะแล้วก็นักแสดงเองก็ ทั้งทุ่มเทแล้วก็เป็นละครที่แปลกใหม่ทั้งในเรื่องของการทำงานแล้วก็ในเรื่องของมุมมองต่างๆในเรื่องนะคะก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามชมนะคะ
เรื่องนี้ได้เห็น
ค่ะ อ้อนแฟนๆติดตามหน่อยค่ะ ใกล้มาแล้ววันที่3นี้แล้วค่ะ
ใช่ค่ะวันที่3แล้วค่ะก็เวลา 20:15 นะคะอย่าลืมติดตามชมด้วยนะคะ Lady บานฉ่ำค่ะ
เออ
อ่า
อ่ะพี่ถามเลยแล้วกันกับข่าวที่แบบว่าตอนนี้แบบมีหนุ่มตามจีบเป็นไฮโซด้วยแบบร้านทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเป็นเพื่อนกันค่ะไม่มีอะไรเป็นแค่คนรู้จักที่รู้จักกัน
จริงๆ
เขาไม่ได้มีทีท่าเข้ามาจีบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะมารี
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่แบบนั้น
เรารู้สึกว่าเขารู้สึก
อยากรู้มากเลยว่ามาจากไหน
เออ
ตลก
เราไม่รู้สึกว่าเขาตามจีบเราใช่ไหมคะหลายๆอย่างเออ
ไม่ค่ะไม่
งงไหมลูก
ตอนนี้ใช้ชีวิตแบบ
งงไหม
ก็งงนิดนึงว่าแบบโอ้โห แบบเป็นเรื่องเป็นราวเนาะอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็มีคนส่งมาให้ดูอยู่
แล้วข้อมูลที่เขาเขียนไปนี่เป๊ะไหมคะว่าเพื่อนรุ่นพี่แนะนำมา
อะไรนะคะ ไม่ค่ะก็คือว่าเป็นคนที่เรารู้จักอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ข่าวจีบ อย่างเรารู้จักอยู่แล้วใช่ไหมเรารู้จักอยู่แล้ว
คือ แต่ก็เป็น ค่ะ ไม่ค่ะก็เพิ่งรู้จักค่ะแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เราเชื่อมโยง
หรือว่าเป็นเพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดใจหรือเปล่าเลยยังไม่รู้สึกว่าใครจะมาจีบเรา
คือ เราคิดว่าอาจจะเพราะว่าตอนนี้เหมือนแบบไม่ว่าถ้าเรา follow ใครหรือเราอะไรอย่างเงี้ยแบบทุกคนก็เหมือนแบบพยายามจับจ้องหมดอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆก็คือไม่เพราะว่าช่วงนี้เราก็
อ่า
คือทำงานเยอะมาก แล้วก็ไม่ได้มีเวลาทำอะไรเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โฟกัสเราอยู่งานเยอะ
แต่ก็ได้เจอเพื่อนมากขึ้น
โฟกัสเราอยู่งานเยอะ
ใช่
ตามกดไลค์เขาปกติเหมือนอย่างที่เขาบอกไหม
ปกติหนูก็ไลค์ทุกคน
<laughs>
จริงๆถือว่าอันนี้เหมือนเป็นการปิดโอกาสเขาไปเลยหรือเปล่าจริงๆเขาอาจจะจีบเราอยู่แต่ไม่รู้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
โหข่าวเนี้ยเป็นโอกาสหนูหรือเปล่า
อ่า
ไม่ค่ะแต่ว่าก็เหมือนเดิมก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่ะ
จริงๆจะ
เหมือนเรารู้สึกว่าตอนนี้มันยังเร็วไปสำหรับมีรักใหม่หรือว่าแบบ ยังไม่พร้อมจริงๆเลย
ไม่ค่ะก็คือแล้วแต่จังหวะชีวิตเลย จะโยนคนที่ใช่มาเมื่อไหร่ก็พร้อมรับ
แอบรู้สึกว่าตัวเองฮอตไหมคะช่วงนี้
ก็ไม่นะ
เออ
คือเอาจริงๆก็ถ่ายก็ยุ่งมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาที่จะไปแบบ เที่ยวเล่นสวยๆอะไรเงี้ยเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ
แต่มีความรู้สึกบ้างไหมว่าเวลาใครเข้ามาจีบจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยมีรู้สึกบ้างไหมคะ แบบคนนู้นคนนี้เข้ามาแบบเอออันนี้คนนี้เข้ามาไม่ใช่เพื่อนแน่นอนอะไร
ก็ เปิดใจนะไม่ได้ปิดใจค่ะก็คือก็เปิดใจ
อย่าง
ก็
อย่างหนุ่มคนนี้ถ้าวันหนึ่งเขามาบอกว่าเขาจีบจริงๆอะไรเงี้ยมารีพร้อมแบบศึกษาเปิดใจอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ฮะ อันนี้ไม่น่าถ้าถามหนูนะไม่ถามเขา
เออ
<laughs>
ไม่ตัวเราแบบเปิดโอกาสตรงนี้ไหม
ก็ไม่คือ เราเขาเรียกอะไรอะถ้าเราเจอใครถ้ามันคลิกมันก็คลิกอะ
อืมต้องลอง
แล้วเหมือนตอนนี้นะคะ
เข้ามาคุยแบบ
างเป็นเพื่อนหรืออะไรอย่างงี้เยอะไหมคะ
มีบ้างนิดหน่อยค่ะ
คิดว่าตัวเองเนื้อหอมไหม
ปกตินะไม่ได้แบบเป็นพิเศษเลยอะไรอย่างเงี้ย
พูดถึงความสนิทกับหนุ่มคนนี้หน่อยแบบประมาณไหน
อุ้ยอย่าเอาเขาเข้ามาเกี่ยวเลย
เออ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 
แล้วเรารู้จักเขาได้ยังไง
ค่ะ อะไรนะคะ
รู้จักกันได้ยังไง
ก็เป็นเพื่อนของเพื่อนแต่ว่าอย่างที่ว่าก็คือไม่มีอะไรเพราะฉะนั้นหนูว่าอย่าเอาเขาเข้ามาเกี่ยวข้องเลย
ช่วงนี้งานเยอะไงทั้งแข่งรถด้วยก็นี่นู่นนี่นั่น่
ดีค่ะ ใช ก็แข่งรถแล้วก็มีขายของมีทำร้านแล้วก็ช่วงนี้ก็ละครก็ถ่ายแบบถ่ายอัดแน่นทุกอาทิตย์เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่ได้มีเวลาแบบทำอะไร
แต่อย่างแข่งรถเราก็เพิ่งได้ขึ้นเขาเรียกว่าอะไรนะ
ขึ้นโพเดียม
โพเดียมเออ
เป็นไงบ้างคะกับความทุ่มเทกับงานตรงนี้อะไร
โห ตื่นแบบตื่นเต้นมากดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้ขึ้นโพเดียมก็เป็นครั้งแรกในชีวิตแล้วก็หวังว่าจะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายก็จะแบบพยายามฝึกฝนให้เก่งขึ้นเรื่อย
ทำไมถึงตัดสินใจแบบอยากทำอะไรแบบ adventure ขนาดนี้เสี่ยงๆขนาดนี้
ๆคือจริงๆอ่ะพอ ครั้งเนี้ยเหมือนพอเราแบบโอเคเราโสดแล้วเราได้กลับมาใช้ชีวิตของตัวเองเรารู้สึกว่าอะไรที่เราเคยอยากทำแล้วเราไม่มีโอกาสได้ทำอยากจะทำให้หมดเลย
เออ
อยากก็เลยเหมือนแบบช่วงนี้เหมือนแบบใครชวนไปไหนก็ไปใครชวนทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆก็ทำอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกได้ปลดปล่อยไหมครับแบบว่ามันความเร็วเนาะความอะไร
ใช่ค่ะสนุกมากมันมากคือชอบขับรถอยู่แล้ว
ได้เจอสังคมใหม่ด้วยใช่ไหมคะ
ได้เจอสังคมใหม่ด้วย
ใช่ค่ะก็ได้เจอคนใหม่ๆได้รู้จักคนใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปสู่วิชาเขามายังไงบ้างเพราะว่าผู้หญิงกับความเร็วมันคนละเรื่องเลยนะ
ก็มันอาจจะเป็นแบบความชอบมั้งแล้วพอเราชอบเราก็กลายเป็นว่าเราตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเราตั้งใจก็ออกมาดี
จุดมุ่งหมายของเรากับการแข่งรถอะเราไปถึงขั้นไหนแบบจะเป็นมืออาชีพนัก
ก็ให้ไปให้ถึงที่สุดของเราก็คือทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆพัฒนาตัวเองให้ขับเก่งขึ้นขับดีขึ้นเรื่อย
แต่ไม่ได้กลัวเรื่องอันตรายอะไรใช่ไหมคะหรือ
ต้องวัด
ๆไม่
ว่ามัน
คือเป็นคนค่อนข้างชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วชอบพวกแบบกีฬาแบบ extreme sport อะไรอย่างงี้อยู่แล้ว
ทำประกันชีวิตเลยไหมอะเออ
มีเยอะมากค่ะประกันชีวิต
เออ
ทำไหมทำไหม
มีเยอะมาก
ทำอยู่แล้วอ่ะทำมีอยู่แล้วอ่ะเยอะอยู่แล้วอ่ะแต่ว่าก็สนุกก็ไม่ได้น่ากลัว
แสดงว่าตอนนี้มารีก็คอย จริงๆก็คอยฝึกอยู่เรื่อยๆใช่ไหมคะช่วงถ้าเกิดมีเวลาว่าง
ใช่ค่ะก็พยายามหาจังหวะถ้าวันไหนที่แบบได้จริงๆแล้วก็ไปซ้อมอะไรเงี้ยแต่ก็ยังคิวแน่นมากก็เลยแบบไม่มีโอกาสได้ซ้อมบ่อย
มีทัวร์นาเมนต์ในฝันไหมที่เราต้องไปเหยียบ ไปเจิมแน่นอน
ยังค่ะตอนนี้แค่แบบว่าเอาปีแรกรุ่นนี้ให้จบก่อนอะไรเงี้ยค่ะก็
เออ
พยายามเก็บคะแนนให้มากที่สุด
มีตั้งเป้าหมายไว้ไหม
ยังไม่ได้มีเป้าหมายก็แค่ตอนนี้คือแค่แบบอยากแบบเหมือนเอาชนะใจตัวเองไปเรื่อยๆก็คือทำให้มันแบบดีขึ้นกว่าเดิมในทุกๆครั้ง
เพื่อความสุขของเราเนาะ
แต่เข้ามา
ใช่
เข้ามาวงการนี้ไม่กลัวแบบว่าหนุ่มนักแข่งรถอะไรอย่างนี้ มาขายขนมจีบใช่ไหมคะ
หนูไม่กลัวค่ะ
เออมาจีบเลย <laughs> จีบได้เลยอย่างเงี้ย
ว่าทำไมหนูต้องกลัวด้วยอ่ะ
ไม่แบบว่าแบบจีบได้เลยใช่ไหมคะเปิด
ก็โสดค่ะ
เออ
โอเค